พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายปรีชาพิสิทธิ์เกษม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายปรีชาพิสิทธิ์เกษมบุคคลผู้บำเพ็ญประโยชน์ณเมรุหลวงณพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส นายปรีชาพิสิทธิ์เกษมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สมรสกับนางสาวโคมเพชรเกษมสวัสดิ์มีบุตรธิดา ห้า คน ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ได้ประกอบอาชีพเป็นนักธุรกิจโดยก่อตั้งบริษัทสังกะสีฟาอิสจำกัดและยังเป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่กุศลบริจาคทรัพย์สินเพื่อสาธารณประโยชน์ต่างๆทั้งในด้านศาสนาการรักษาพยาบาลและการศึกษาซึ่งล้วนแต่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมตลอดมาจนได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประธมาภรณ์ช้างเผือกประธมาภรณ์มงกุฎไทยและตติยจุลจอมเกล้าวิเศษ นายปรีชาพิสิทธิ์เกษมได้ถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากประสบอุบัติเหตุลื่นหกล้มระหว่างเดินทางไปประกอบสาธารณกุศลที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินถึงยังจังหวัดนราธิวาสแล้วโดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนเฝ้ารับเสด็จอย่างล้นหลาม ในการแปรพระราชฐานไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในเขตภาคใต้ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวานนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งจากท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศถึงยังท่าอากาศยานนราธิวาสโดยมีนายสวัสดิ์กฤษรัชตนันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและผู้ว่าราชการจังหวัดในเขตภาคใต้พลโทปานเทพภูวนาถนุรักษ์แม่ทัพภาคสี่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจและคณะแม่บ้านเจ้าหน้าที่ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหมอหมู่บ้านตลอดจนลูกเสือชาวบ้าน ในระหว่างประทับแรมณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศนั้นนอกจากจะทรงเยี่ยมและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่เดือดร้อนตามถิ่นทุรกันดารแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงติดตามงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆที่ส่งเสริมอาชีพหลักอาชีพเสริมให้แก่ราษฎรโดยเฉพาะงานศิลปาชีพซึ่งในปีนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการประกวดผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพของภาคใต้สามประเภทคือกระจูดเรือกอและไม่จำกัดขนาดและย่านลิเภาเป็นปีแรกรวมทั้งทรงรับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาคารเฉลิมพระเกียรติที่ข้าราชการพ่อค้าประชาชนใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้จัดสร้างขึ้นในบริเวณเขตพระราชฐานทักษิณราชนิเวศโดยได้ชื่อพระราชทานว่าอาคารสิริกาญจนทักษิณ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติตามพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก กันยายน วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความคืบหน้าของโครงการตามพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนินแก้ววิทยาคารหมู่ห้าบ้านชุมนุมมะละกอตำบลอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงได้พระราชทานสิ่งของแก่ครูนักเรียนและตัวแทนชาวบ้านพร้อมกับทอดพระเนตรการเรียนการสอนและโครงการต่างๆอาทิโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันที่ได้ปลูกพืชผักผลไม้และเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อประกอบอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนในโครงการฝึกอาชีพซึ่งสอนการเก็บถนอมผลผลิตทางการเกษตรและโครงการสหกรณ์เป็นต้นสำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนินแก้ววิทยาคารนี้ได้เปิดสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในระดับชั้นก่อนวัยเรียนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คน โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้โรงเรียนได้จัดการฝึกอบรมทางด้านการเรียนการสอนให้แก่ครูเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้นพร้อมกับมีพระราชดำริที่จะทรงให้การสนับสนุนทางด้านวัสดุอุปกรณ์การเรียนกับทางโรงเรียนอีกด้วย จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปทุมวันอนุสรณ์หนึ่งหมู่ห้าบ้านห้วยใหญ่ตำบลคลองวานซึ่งได้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จากความร่วมมือของชาวบ้านเนื่องจากต่างเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาโดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนวัยเรียนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ผู้ปกครองมีอาชีพถางป่า เพื่อปลูกพืชผลทางการเกษตร จึงไม่มีเวลาให้กับบุตรหลานเท่าที่ควร และที่สำคัญยังมีนักเรียนบางส่วนที่อยู่ห่างไกลจากโรงเรียน ทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ เนื่องจากพื้นที่ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้และภูเขา จึงส่งผลให้การเรียนการสอนไม่ต่อเนื่องและมีมาตรฐานต่ำกว่าปกติทั่วไป ต่อมาในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความคืบหน้าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาเจ้า ตำบลเขาเจ้า อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยโรงเรียนแห่งนี้คณะครู อาจารย์ นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เปิดสอนในระดับชั้นก่อนวัยเรียนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน ซึ่งทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริทั้ง เจ็ด โครงการ โดยผลการดำเนินการตามโครงการปรากฏว่าทุกโครงการประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการฝึกอาชีพที่ได้รับความร่วมมือจากทางวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลหัวหิน ช่วยฝึกสอนการทำอาหารคาว หวาน การทำหมอนอิง การตัดเย็บเสื้อผ้าให้แก่นักเรียนและบุคคลทั่วไปภายในหมู่บ้าน เพื่อให้เป็นอาชีพเสริมรายได้ และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป
เดี๋ยวกลับ